อ้าวพอ สี่สิบบาทนะเนี่ย ผมว่าอากาศกันเย็นดีตั้งแต่ตอนเช้า
อืม ตอนเช้าพูดดี
เหมือนจะเย็นๆเนาะ ยัง อ่านี่ก็คน ออกไปนาด้วยล่ะ เอ้ย อ่า
เขามันยาวเลยว่ะ
ฮะ
เขามันยาวแล้วเหรอ
ตรงนี้เนี่ยน้ำดีนะปีนี้เนี่ย
นี่ไอ้รอบบ้านอย่างนี้มันดีทุกปีแล้วแล้วน้ำมันไหลลงจากบ้าน
เออ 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 เขียวหมดล่ะ คันมาหนานี่มันก็เขียวเนาะ <laughs> คันมาอีกหนาหนึ่งก็อย่างร้อน มามา ปักลักใหม่ไว้เนี่ย
อืม รักเขา บัตรเอาไว้หมดเลย
มีคนซื้อไปแล้ว
อืม ซื้อไปแล้ว ซื้อเนี่ย
อ่า โอ้น้ำเต็มเลย
นี่ได้ว่า
เออ
ส่วนน้ำที่แห้ง
นี่เลยปลูกไว้
นี่อ่ะ
เออสวัสดี
เฮ้ย
เอ้ย
มันตึกเลยใช่ไหม
ฮะ
วันเขาวันตึก
หนาเนี่ยเออ
อืม
อ่ะ โอ้ ถนนขาดเลย ดูรอยหน้ามันแรงดินี่หือ ไปเอามีดมา เดินไปกันแล้วมีดมานี่ เฮ้ อะไรไปทำหน่อไม้ทีนี่ มีดเนี่ย ไป โอ้
โอ้เขาได้สิ
ฮะ
รถแบบ
ไม่ต้องเด้อ
ตรงนั้นโอ้
หรือเจียวเขา
เออ
มันรอยแตกหมดแล้วเนี่ย
พัง พัง นี่
เนี่ยมันรอย
มันถึง
ล่าวมาถึงนี่นี่
ถึงยามมันก็รุดทุกปี
นี่ เนี่ย
ท่อต้อง
มัน
ให้ซื้อท่อใหญ่มาฝัง
ฮะ
ต้องซื้อท่อใหญ่มาฝังรอย
ตรงไหน
นี่ฝัง
ตรงคอนั่นน่ะ
อืม
ท่อใหญ่กี่บาทน่ะ
ยัก
ใครใครซื้อมาใส่
ก็เดียดูท่อมันก็เลยน้อย้
โอ
มันไหล
ไม่พอเนี่ย
มันไหลไม่ไป
โอ้
ต้นจักรยานหรือเขาเลยลูกเลย
ฮะ
จักรยานหรือเขาวะ
เข่าตรงเดียวน่ะฉันว่า แกว่าเข่าไหม
เขาเนี่ยแต่ว่าก็ยาดา
เออ เฮ้ยตรงนี้เดี๋ยวรอยเขาตัดหญ้าให้ ทางเดินนี่ มันคือจิต นั่นโอ้ นี่ตรงนี้ก็รอยน้ำแรงนี่
แต่เล็กจะดูเลยน้ำมันลด
เออ โอ้ต้นมันนี่เขียวใหญ่แล้ว เดี๋ยวตัดค่อยๆเด้อ
จะมีวะเรา ทั้งมึงอ่ะ
ต่างเนี่ยเนี่ย อันฝั่งเนี่ยเนี่ย
อืม
แค่นี้นะหรือตรงนู้นนะ
แค่นี้ไปนู่น
แล้วฝั่งนู้นของใคร
เอาก็ นู่นแหละก็ไปถึงต้นลานนู่นหัว
เออ
ถนนมัน
แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เนี่ยจากคะน้านี่เนี่ยยาวไปยังงุ่นเนี่ย
อืม รักมันอยู่ตรงนี้
เออ
รักรักมันอยู่ตรงไหน
เออ
นู่นหน่วย โนกนู่นสอน
เออ เออโห ต้นอันแนวนี้ฉันใหญ่ละเด้นี่เนาะ เอ้าตอนนั้นไม้ยังเหมือน โอ้ไม่มิดนี่ก็ได้เอ้ามีแต่มดแดงอยู่เลย
ไม่ก็ยังตั้งหนาเองนี่เลยอ่ะ
นั่นเดี๋ย คันนั่นก็
ดูไปเลย
หืม
มีแต่ไม้ดีๆทั้งนั้น
อืม
ไม่ เดา
อืมต้นใหญ่ๆไหมล่ะ ปล่อยไว้เลยไม่ต้องแล้วมันมด ปล่อยไว้
ต้นไหนไม่ดีบอกให้มันตัดโหทาง
อ๋อ
มันหงำ
อืม
มันหงำเขา
แล้วว่าหมูนี่อย่ามาตัดของฉันน่ะ อืม
หน่อยมันเลี้ยงงัวดิ
ฮะ
น้อยที่มันเลี้ยงงัวก็นู่นอ่ะมันคอกงัวมัน
โอ้เขาเอาไว้นี่เลยเนี่ย
อืม
โอ้เขา
นอนอยู่นี่
นอนเฝ้าเลย
กัดตะใบมันอ่ะมันหล่น ทับเขามันบอก
อืม ก็แค่หนานี่เลย
เราใหญ่แล้ว ใหญ่ก็รู้โดน
ฮะ
เนี่ย
อู้
ทับเขาอ่ะ
เอาก็รู้ก็ช่างมันเถอะ อันดูสะเดาอย่างใหญ่เลยเนาะ เว้ยมดแดงมดแดงมดแดง ตาที่แก ถ้าท่านทางต่ำมาเหลาได้แล้วทางบนจะเป็นเหลามัน เริ่มตัดเริ่มตัด โอ้ยมดแดงกัดเต้น อ่ะ นั่น
มีสมุดแดง
เออนั่นน่ะดี ว่าถ้าจะไม่มี เอา นี่มีน้อยน้องน้อยหนาเนี่ยมันก็ต้นนี้ไง
ยักลกหนึ่งยักทั้งใครตั้งใครก็ไม่รู้ดอก ยักใครเอาลกไหน
ฉันรู้แต่ของฉันเป็นตะต้นไม้นี่ แค่นั้นน่ะ
รับมันที่อยู่แถวๆนี้หรอวะ
เออไม่เป็นไรถึงไหนก็ทิ้งนั่นนะเว้ยแล้วใครต่อฉันไอ้ดื้อเนี่ย
อืม
อ๋อ ไหนพี่โออยู่ตรงไหนพี่โออยู่ตรงนี้นะไง
อยู่ด้านบนนี่แล้ววะ ได้นาน
พี่ เออฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้ฉันใกล้ดื้อเนี่ย
อืม
โอ้เขียวดีต้นไม้ นี่เด็ ปลูกให้เป็นป่าเลย นี่ตอหรือรักหรืออะไรนี่ นี่ ต้นไม้เก่าหรือว่าอะไร
ต้นไม้เก่ามันตาย
เออ
ต้นสะเดา
อืมเฮ้ยเนาะ ได้น้ำเนาะกำลังเขียวเลย โอ้ยมดแดง มดแดงมดแดงมดแดง
นอกหู
ฮะ
นอกหู
เออ อุ้ย มันจะมดแดง ตายแล้ว
โอ้ หัวชุดใหม่ลามเมื่อ
มันจะตายไม่ได้ได้กินยอดอ่อนเลยนะ
ไม่ตายแต่ว่า
เผามันเนี่ย
ชุดมันก็เสียมันก็
โอ้น้ำเต็มดอกเด่นนี่ มีแต่น้ำเต็มเลยอยู่เลยเออ มาปีนี้น้ำเต็ม ท่าน้ำเต็มบ่อเลย เขียวดีเขียวดี อ้าวแล้วใครมาตัด ลำไผ่แกไว้นี่
ลูกเป็นยังไง
นี่ โอ้ น้ำเต็มบ่อว่ะ เออ มาใต้แห่งๆเต็มบ่อเลย
ร้อนฉีดยานี่
เออ เออ
ตายหมด
เดินอ้อมจะได้ถ่ายฝั่งนู้นมาดา ไปดูหน่อมงหน่อไม้ เออ อืม เนื้อต้นลานก็โล่งดีนะ โอ้ยมดกัด อ๊บ อ๊บ ฮะ มีไหม อ้าว เว้ย หน้าฝนยังไงงั้นเหรอเขาก็ออกหน้าฝนอุ้ยนี่เฮ็ดอะไรนี่ เป็นจุ่มเลยเฮ็ด
ดอกใหญ่
เฮ็ดดอกไม่ใหญ่ มาดูดูว้ายนู่นน่ะเต็มเลยอู้ หันหลังเต็มเลยเต็มนี่เลยพ่ออู้นู่นนู่นนู่น ใช่ไหมน่ะแต่ว่ามันดอกน้อยเกินนะ มาดูดู ดอกเต็มเลย ฮะ เนี่ยเต็มเลยมันพุดเต็มเลย
เฮ็ดเขา เฮ็ดไอ้เขาเรียกเฮ็ดข้าวตอก กินได้
นู่นเต็มเลยนู่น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 บนนี่เต็มเลยนี่น่ะ เอาเดินเหยียบมาดานี่ไม่เห็น เต็มเลยเห็นไหมน่ะ
เดี๋ยวก่อน
นู่นน่ะขาวๆเต็มเลยเห็นไหมตะตีนจันน่ะเต็มเลย เห็นไหม
ใช่เฮ็ดข้าวตอกกันไหม
กินได้ไหม
ไหน
เนี่ยโอ้เต็มเลยเนี่ยมดมดนี่เลยนี่เห็นไหม นี่
จะใส่นี่สิ
ใช่ไหม แฮะ
เดี๋ยว
เนี่ยเต็มเลยน่ะ
เฮ้ยจะใช่ไม่รู้
โอ้ดูกำลังขึ้นเต็มเลยเนี่ยมันดุนขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็เต็มเห็นไหม
อืม เฮ็ดข้าวตอก
ก้มดู
เฮ็ดข้าวตอกกันแหละ
นี่ เนี่ยเต็มเลยเนี่ยนี่ทั้งต่ำนี่อีกนี่
อืม
นี่ นะ
ไปก็เอายากอีกเขาก็
ค่อยๆเก็บเลยเนี่ยปู ต้องไปให้แม่ปู ป้าดเพิ่งเห็นเอาอะไร
พุ่ง หยาพุ่ง
อ่ะ ลงดีๆจริงโหย ใช่ไหมได้เก็บเฮ็ดเนี่ยโบ้เลย
ด้วย
โอ้มันอยู่แต่เปลือกไม้ด่ะ เก็บไหม มันใช่ไหมน่ะ
เฮ้ย การเก็บ
ที่ข้านเก็บนะถ้าทำท่าเฉย
แมวดอกไหม
ไม่เอาแล้ว
มันดอกอะไร
โอ้แต่ว่ามันเต็มเลยนี่น่ะมัน โป้เนาะถ้าขยันเก็บเต็มเลยเนี่ย
เป็นไง
อืม อืมเห็นไหมนี่ อืม
ลอยลง
ฮะ
ลอยลงก็ให้ดูรอยพุทธ ด้านหลัง
อืม เห็นไหม
เอาสักหน่อย
เอาสักหน่อสองหน่อไปรวมก็ของไอ้ดื้อเด้ ฉันว่าต้นนี้มันหวาน อย่าเพิ่งเลยให้ฉันถ่ายด่ะ ให้ฉันดูด่ะ เห็นไหมมีไหม นี่ เดี๋ยวดูก่อนไหนเดี๋ยวโป นี่เลยเนี่ยนอนนี่เลยเนี่ย ไหนชี้ดิไหนหน่อยอยู่ไหน
นี่
ไหนโว้ ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงกล้องมันไม่เห็น ไหนชี้ดู
นี่แหละหน่อมัน
โอ้นั่นก็เฮ็ดนะ
อืมเอา
เฮ็ดขาวๆนั่นเฮ็ดอะไรนะ
เฮ็ดไผ่กินไม่ได้แล้ว
เนี่ย เออ อืมเอามา เอาหน่อหวานหวาน หน่อยังไงหวานหวานพวกที่ตกน้ำอยู่แล้วเด้อ โบ โป๊ะเลยเนี่ย อืม เอานั่นอีกคู่กันนะ มา โยนโยนเลยทำที่โยน โอ้ อืม มา วางโยน
พอแล้วหน่อนี่น้อย
น้อยเนี่ยกินไม่ได้เนี่ย
ได้
โอ้มีอันหนอฮะ
กินเนี่ยกินมันกินได้แท้ละเอาไหมกัน
ไม่ต้องดอกไม่ต้องดอกพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันเสียดายเดี๋ยว วันหลังอยากกินอยู่หลายวันเดี๋ยวค่อยมาตัด ใหม่สดๆเลยเด็
เอาสองหน่อเท่านี้นะ
เออไปรวมมาหอยดื้อหรอเก่งกินได้ฉันได้เนี่ย
อืม
เออเอา
เนี่ย
เออนั่นก็เฮ็ดยิ่งเนี่ยนะ
เนี่ย อืมนะ ยาวโพดหูเลย
ตัดหัวออกจักหน่อยจ้ะ ตัดปลายหัวแหลมอ่ะอืมเองไม่กินได้อยู่เลย อืม ใส่ตะกร้าไว้ อ๋อ ก็ ให้เดินดูเฉยๆใช่ไหม โบ นี่
หน่อมันกำลังขึ้น
อ๋อนี่ก็หน่อดอกเดียวนี่นะสองหน่อเนี่ย ฮะ เห็นไหมเนี่ย ผลประกอบการ
นี่หน่อไม้เมืองกาญนี่
เออฉันก็ว่าเนี่ยมันอร่อยมันหวานไม่ใช่เวลา ฉันมากินฮะ
เขา ตอนที่ไปส่ง
ส่งใคร
ส่ง พวกเกี่ยวเขา
เออ
มันให้ไปนะ
เออ
เหมารถไปส่งมัน
เดี๋ยว ก็เอาฝากกลับเนี่ย
เลยมัน เลยมันไป
ตัดมาให้
คุด คุดมาให้
จะมาให้ตะแก่เนี่ยไม่ให้คนอื่นเนี่ย
ให้เจ้าพ่อคนเดียวเท่านั้นเดี๋ยวพ่อไปส่ง
เนี่ยว่าจะพากันไปสองสามคนใครดึงอะไรนี่ อืม
เอาอีกสักหน่อไหม
เฮ้ย ไม่เอาเอาไว้วันหลังเดี๋ยวเสียดายกินไม่หมด
หน่อ
นวดมันหน่อมันพอกินนี่ นะ หน่อมันพอกินนี่เอาจะเอาทำไง ไหนดูก่อนดิ ต้องทำท่าโอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งได้ไหน หน่อใหญ่ไหม
ใหญ่
ไหนโอ้
เนี่ย
เอาเอาปันโบ๊ะนี่นี่ อืม อืม โอ้ดีแท้ๆเอาออกมาซับหัว อืม มา โอ้ยังใหญ่ อ้อมนั่นนี่นะ ทำไมมีอยู่ฝั่งเดียวฝั่งนี้ไม่เห็นมีหน่อ
ก้อนนี่ไม่เห็นมีเลยก้อนนี่
นี่กำลังเออกำลังออกนี่ ฝั่งนี่ทางต่ำนี่ ใช่ไหมเนี่ย
มัน มันขึ้นโคนแล้วหรือมันไม่ค่อยมีหน่อ
ขึ้นโคนยังไงสูงพ้นดินเนี่ย
เนี่ย มันพ้นดิน
ฮะพอดินมาถมยังไง
ต้องเอาดิน
ขนาดนั้นน่ะ รากมันฝังดิน
ต้องเอาดินถมหนึ่งนั่นสิ
โอ้ถึงจะขึ้นอีกเนี่ย เนี่ยล้ำก็ดีไม่เป็นหนามนะ
ไม่มีหนามเลย
เออ
ไป เนี่ย เนี่ย
หืม อ่า
ทั่วไปทุกคนนู้นก็ท่อมอยู่ใต้
เต็มเลยเนี่ยโอ้
มาอย่างนั้นหน่อย
เอามาหาหน่อไม้
บอกเด้ออยากเห็นหน่อไม้
ท่วมเลยนี่
กินหน่อไม้ต้มจิ้มน้ำพริก
บ่บอกบอกเด้ออยากเห็นหน่อไม้คือมาทุกมือเราปลาพุ่นอ่ะ
เอา
อันนู้นก็เอา
กันนุ่นก็เอาไปแต่อันนี้ก็อยากมาดู
นี่ฉันออกบ่เหรออยากบ่ได้เบิ่งอยากเฮ็ดดอก
มี นี่ เอาไปหน่อย
ออกนะ ก้อนนู่นก้อนนี้ยังไม่ออกเลย
เอาไปแค่พอกินเฉยๆเดี๋ยวมดเราอร่อยเดี๋ยวมาใหม่
เมื่อวานนี่ก็
พ่อเขียวดี ดีกว่ามาหนานันดอกร้อนแท้
น้ำหยันไว้เนี่ยมันจะว่าก็ท่วมหลายก็หยองออกทีละน้อยเอา
อุ้ย
ๆเออ
เดี๋ยวไปให้มันถ่วมมากมัน
บ่ยันมันกินแรงแล้วเด้เนี่ยบัดเนี่ย
มันดูดี
เบ้ยใครว่างั้นเหรอ
กันไหนออก
มันจะแรงตอนไหนก็คือน้ำดีแท้
ถ่วมมากหลายมัน
เกลืออะไร ขี้เกลือเนี่ย
เออขนาด
ไหน
งูน่ะหมูเดินเดินที่มันไม่เกิดนะ
โอ้
บัดนี้ก็มาฉีดผสมขายยาอีกเช่น
มันคือไม่
ห้ามมากจ่อยแล้วซั่นด้วย
มันจะทะลุผลได้เลยเอออันนี้ยังไม่ดับแนวกินเนาะก็
เออ
ยังยังอยู่มันนี่ยังมั้ย
นึกว่าน้ำหมาเหรอ
โอ้
ฮะ
มาตอนแรกแล้ว
อยากมาเห็นอย่างงั้นแล้วสนุกแท้แล้ว
แต่ว่า ผมนี่เท่านั้น
อืม
การขึ้นหลายมันมี
ไปนาถนน
เอาใส่ปอย
นี่หาตัวใหญ่กว่านี้
นี่ค่อย เว้ยแต่ผมบอกช่วงที่เอามาใช้
อืม
พวกนี้ขนาดนั้นยังไหลบนทัดนั่นน่ะ
อืม
หลังทำ มาอีกเดือนนึงกับวันเนี้ย เกาะหลายแล้วอะไร
ที่ก่อนมันขังอ่ะเนาะ อืม มันมีมีไม่บ่อย
ขนุน
มี
สามหูสี่
ก็ไม่เลย
เออแล้วมันก็ปีนออกไปหา ออกตรงไปปลายกิ่งนี่ทีนี่
ต้นนี้ข่อยได้หลายโตแล้ว
เนาะ
ทำจากเป็นทีมด้วย
อืม
ทำซากหลาย
มันบ่อยนะก็มันก็ไม่นาน
ลงน้ำถึงเสียต้องหาไปหา เสียได้เลย บอกมันลดจอไปย่ำอยู่หม่องยอ
อยู่ชื่อ ถึง
อืม มันบ่ถึงดอกมันเชิงดิน แบบปลูกอย่างที่จะบ่ได้เลยน่ะ
อืม
ตรงไหน
แถวอยู่ให้หนองแถว
โอ้
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวหาไปไม้
อืมหมาอยู่นี่นะหมาขนมตักเลี้ยงไว้สองตัวนี่
เออ
เลี้ยนไปเลี้ยนมายำ เข้านี่ตอนน้ำบ่ทันมา
<laughs>
เสือดำมันนี่
อืมดำ
ไม่น่ามันมีลูกนี้นี่
หมูหมูมันก็ปลูกเอาไว้กินเนาะ
เออ ที่ยังไม่แก่
โอ้เหนื่อยหน่อย
ฮะ
มันเริ่มเหนื่อยไม่ใหญ่
เออ ตอนมันเกิดแรงเนี่ย
อืมตอน
ฝนเพิ่งจะมา
เป็นยังไง
ใหญ่ไม่ทัน เอ๊ะมดแดง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เขียวก็ดีลมลื่น เฮ้ยต้นอะไรนี่ เป็นสีสี
โดยมันเลี้ยงวัวมันคันหานี่เลยว่า
อืม
มันเอาไอ้เชือกขึงเอาไว้
เออ ตอนนี้เลี้ยงอยู่ไหมน่ะ
เลี้ยง
เนี่ย งัวพันธุ์เนี่ยหรืองัวอะไร
วัวธรรมดานี่แหละ วัวอย่างที่นี่
อืม ก็เห็นเขาเลี้ยงตัวแพงๆมันก็ ไม่ต้องหลายตัวน่ะ
โอ้ย
อืม
ไม่รู้ว่า
หมูมันมาสองตัวแล้วเนี่ยโอ้ย หมดกัด เดี๋ยว
ไปไป
แสดงไอ้นงฟักก็อยู่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่นี่เนี่ยไง
นะ อะไรนะ
ไอ้นงฟักนะ
อืมลุงต๊อกอยู่นี่อยู่
เนี่ย ไป
ไปดำดำไป เร็ว มามามา
ไป ไป นี่นี่น้ำมานี่ปลายังไม่ค่อยมีเนาะ
ไป
ต้องร้อยจังหน่อยเนี่ยฮะ
หนี หนีไป มามามา ดำดำ
ยังไม่เห็น เท่าไหร่หรอก ท่อใหญ่นี่แพงไหมเนี่ยถ้าเกดยี่ใส่
ยับ
หรือใครยี่ใส่ต้องมันต้องใครซื้อใส่
อีก ตามพักมัน
<laughs>
เองก็อยากที่
เบย
มันทำจริงนะเพราะว่ามัน
โอ้ซื้อให้แล้วเขาก็หารถมาทำทำเองเนี่ย
เอ๊ะมันก็เอารถมาทำมันเอง
อ๋อ อืม
ต้องเอาเงินให้มันจะเอาท่อตอนไหนไปให้มันไปซื้อเอาอย่างนี้
อืม ไม่อิง
เอาไม่ได้
เอาออกตังค์ก็ ก็คนละครึ่งก็อย่างงั้นหรอวะ คนหนึ่งออกตังค์คนหนึ่งก็ต้องออกแรงเนี่ย
เพราะว่ามันมาฝังอย่างนี้
อืม แต่ว่ามันก็ต้องฝังตอนไหนล่ะทีนี้ อีกหนาหนึ่ง ฮะ
ไอ้โหนกมันอยู่ตั้งมวยร้อยแล้วรถ
อืม
มันก็เอาของมันร้อยนะ
อืม
ทำ
นี่มันกัดมาหมดเลยนี่
อืมก็มันล้น
ร่นมาหมดเลยเนี่ย
ก็นี่เดี๋ยว มันก็ล้นจากนี่ก็ว่าจากร้อยจาก
หื ไหน
นี่จากไปถึงทาง
เออ ร่วงหมดเลย ร่วงน้ำเซาะ หมดเลย เดี๋ยวมันจะตัด
โอ้ยมันดัดตรง
เนี่ย
ไม้
หลายวันยัง ตั้งแต่วันไหนคือสนุกแท้
มันสองวันสามวันมาแล้ว
เนี่ย โอ้หอยยังอยู่
นี่ร้อนปลูกมะเขือได้เลย ปลูกมะเขือปลูกตะไคร้
อืม น่าสนุกนอนน้ำล้นโอ้ยคือที่สนุกแท้แหละ ปลาซิวนะปลาซิวเออ
ถ้าซิวน่ะมันไม่ค่อยมากหรอก
เออ
เนี่ยฝังก็ฝัง
เลาะนั่นเนี่ยมุมนั่นเลยเนี่ย
ลบ
สองท่อหรือท่อเดียว
บุยสามสี่โต้นหัว
เบ๋
ตลอด
อ้าวทั้งเองรอดแล้วฝั่งนู่นล่ะ
อ๋อฝั่งนู้นก็ ฝั่งนั่นก็ปล่อยมันไปเนี่ยทั้งเขาทั้งไอ้หนุ่มสักหมุนโตอย่างใหญ่
อย่างใหญ่เนี่ย
จะไหลไม่ทันคือกัน
เอาใหญ่ขนาดไหนก็เอาไปดูดู โอ้แล้วหน้ามันมามันก็แรงอะเนาะ ถ้าตอนหน้ามาหน้ามันก็แรงเต็มนี่นะ แต่เขาใส่ท่อเดียวเนี่ย
เอาท่อเดียวมันหลายท่อน
โอ้
สามท่อนสี่ท่อนน่ะยังตลอด
ของแกล่ะ
ประมาณ
สาม
สามท่อนได้แล้ว
เดี๋ยวโอ้ยอันนี้ไง ลูกอะไรเนี่ย ลูกเหมือนแตงเลย
อืมแตงกวาแตงกวา
ฮะ
เขาเรียกแตงกวา
เออ ดอกมันกินไหมเอาตรงดอกมันเป็นไร ดอกมันกินไหม
นั่นแหละเอาไปหมดนั่นแหละ
พักเลยนะ
เนี่ย
แล้วใหญ่ๆอย่างงี้ไม่เอาให้มันเนี่ย
ฟักอ่อน
ใหญ่อย่างงี้มันไม่กินเลยใหญ่ยาวๆอย่างเงี้ย
ฟักมัน
เอาไปร้องค่ะ
นั่นน่ะฟักอ่อนมันก็มี เก็บไปกินเองฟักอ่อนมัน
พักอ่อน โอ้ ใส่ขนมจีนเนี่ยโอ้ฝากยี่หอมไม่ใช่ นี่มันยังไม่แก่ดีเลย ยังไม่แก่ดีพักอ่อน
มันเล็ก
เพราะใครจะกินถ้าฉัน พอแล้วแต่ว่าลองเอาเอาเอาแนวนี้ไปให้มัน ไปยานี่น่ะ
กินขนมกินด้วย
อืม เออฉันว่าจะซื้อขนมจีนมาเพิ่มกันลืมเดี๋ยวมาเช้า
โอ้ เนี่ยมาเอาฟักอ่อนมันไป
อ๋อ นี่เอาไปให้ ลองได้ มีฟักอ่อน เป็นหลายอย่างเลยนะคะพอยังเนี่ย
โอ้
<laughs>
อืม
ไหนเห็นอะไรอีก
นั่นน่ะฟักอ่อนมัน
ฟักอ่อนนะโอ้ ลือป่าเลยนะ นี่ อืม อันอ่า
โอ้ยังไม่ตายนี่เลยทำ
โอ้ ทำคาเฟ่เนี่ย
อืม
ว้าว
เนี่ยท่อ
ไหน
ท่อถังนี่
เสียงน้ำกันไหลเอาปิ๊กเลยมั้งเนี่ย
นี่แหละมีท่อเดินอยู่ตรงนี้
เออ
ก็ไหลพูด
นี่น้ำเต็มไหมน้องใหญ่
ยังไม่เต็มเลย
น้องใหญ่นี่มันจีเต็มได้มันน้ำจากบ้านไหลลงเนี่ย
เต็ม น้ำมันมาจากนู้น ดงนู่น
มันอยู่สูงเหรอมันจะไหลเข้ายังไงอย่างว่า
นู่นทางน้ำก็อยู่นี่
เนี่ย
เพราะว่า
นี่ต้นอันนี้นั่นเนี่ยเนาะไอ้อะไรไม่อะไรตำหยานมีไหมหนาไหน
ผมอย่าง ยังไม่ได้ลอง
ขึ้นเลยเนี่ยลงไหม เออ โอ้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  โอ้